You're allowed to eat on live.
ยายกีมาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณยายกีอลินดาก็ขึ้นสายค่ะวันนี้ขึ้นสายว่าสวัสดีคุณยายกีด้วยค่ะ คุณยายกีก็ขยันมากๆนะทำสวนปลูกผักไทยเสียร้อยเดียว <laughs> ก็คุ้มค่ะ สวยงามอลังการมากนะคะ โขนแบบตื่นตาตื่นใจมากนะ
No.
That's not one hour yet.
Yeah, it is. More than an hour.
ตัวเองเนี่ยนะคะ ปกติก็คือ เวลานี้นะคะ ถ้าไม่ไปภาคเหนือก็คือไปภาคใต้แล้วค่ะ คุณยายกิมฮวยเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างอะยังไม่ได้โทรหาเลย กินแตงโมเด็ก <laughs> จริงกับ <laughs> แต่ว่าเรียกพี่แล้วเนาะก็เรียกตามพี่พี่ ก็แต่ว่าเสียดายเขาไม่ให้เก็บภาพเก็บ บรรยากาศออกมาให้ คือเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามา ทักทายส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายปีที่แล้วค่ะ <laughs> อลินดานั่งเงาเงา <laughs> แต่ก็มีเอ่อก็ไม่เหงามากนะคะ มีมี มีเอ่อพี่เบียร์อยู่เป็นเพื่อน ก็ ไปเที่ยวแกนพาคุณสาไปเที่ยวแกนพาเลทมานะคะ เขาอยากไปเที่ยวเนาะก็ พากันเดินนักท่องอลินดากลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณต่ออีก <laughs> แล้วก็เพิ่งกลับเข้ามาตอนบ่ายสาม เกือบบ่ายสี่โมงเนี่ยค่ะ แล้ว ก็คือวันชอบดูโขนใช่ไหมคะค่ะ ก็ถ้ามาเที่ยวเมืองไทยก็ไปดูได้เลยค่ะที่เอ่อ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ ใดๆทั้งสิ้นยังไม่ได้ไป เที่ยวบ้านเพื่อนก็ยังไม่ได้ไปอ่าครบทุกคนเลยนะคะ ก็ ก็ถ้าร้านก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเรียกถูกป่ะนะคะ มันเอ่อเป็นเรือที่เป็นร้านอาหารอยู่บนเรือนะคะ แล้วเขาก็รับนักท่องเที่ยวคือพี่ก็เป็น พี่ๆเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะคะ ในในนี้เนาะพอเราทำตรงนี้นะคะ ทุกคนทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจก็เหมือนเป็นนะคะ เลยเพิ่งกลับเข้ามาที่ห้องค่ะ สวัสดีค่ะครูพา ครูพาโยคะนะคะแน่ๆค่ะ ใช่ค่ะครูพาเก่งมากเลยเวลา เวลาเอ่อครูพาเล่นโยคะให้ดูนะแบบตัวแบบอีก <laughs> แล้วก็เพิ่งกลับเข้ามาตอนบ่ายสามเกือบบ่ายสี่โมงเนี่ยค่ะ แล้วก็คือนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ก็น่าสนุกค่ะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็สนุกดีนะคะ แต่ก็มีค่ะที่เขาไลฟ์สดแต่ก็ของอลินดาน้อยค่ะ อลินดาคือไม่มีเวลาแบบว่าอลินดาก็ว่าจะขออีกนิดนึงเนาะไม่ไม่รู้จะถึงชั่วโมงค่ะ ถ้าถึงชั่วโมงต้องต้องห้าโมงสิบห้านะคะ ก็คนนี้ สวัสดีค่ะ คุณโรสลิน ตัวเตี้ยนะ ฝรั่งเขาตัวสูงๆเขาเดินผ่านแวบ แวบไปแวบมานะคะ ทำวิดีโอยากมาก Hi my love Hi วิดีโอแล้วอลินดาก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่ว่าถ่ายในแกนแกนพาเลสนะคะ เดี๋ยวจะลงลงให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เอ่อตรงข้างหน้าโรงแรมเพิ่งจะรู้ว่าเป็นเอเชียเอเชียทีคนะคะ สวยงามมากค่ะ เขาจะมีเรือ จะเรียกว่าเรือเดี๋ยวลินดาดูนี่เดี๋ยวอ๋อขออภัยนะคะ เดี๋ยวขอจิ้มดูเวลานิดนึงสี่สิบสอง สี่สิบสองนาทีไปข้างนอกมาแล้วก็พอดีเจอแตงโม อากาศกำลังให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าไปเที่ยวแกรนด์พาเลซมานะคะ เอากำลังใจมาส่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะก็เอ่อ What day we go home? On Saturday or คือต้องปรับเวลาให้มีเวลาให้เขาด้วยอะไรด้วยนะคะไม่อลินดาบ้านหลังเล็กนะคะ มีแต่แบบว่า <laughs> มีแต่ว่าพี่ๆที่แบบว่าที่เข้าวังหลวงมานะคะวัดพระแก้วนะคะ น้องอลินดาสี่สิบอย่างพี่ พี่ว่าอะไรสักอย่าง เพราะว่าเห็นมีชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็ ชิงช้าสวรรค์ใหญ่มาก <laughs> พอ สวัสดีค่ะลินดาเคนนี่นะคะ ก็พบกันเหมือนเหมือนเดิมนะ Can I have one more? This this one.
Take this one.
คุณผู้ชายเดินไปเดินมากันนะอลินดาขออีกนิดนึงมันยังไม่ถึงชั่วโมงเนาะ ก็เออ หนุมานเกี้ยวพาราสีนางอะไรนะอลินดาก็ลืม <laughs> ลืมชื่อนะคะ ก็บางทีอ่าตอนนี้เห็นแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาทุกครั้งอพอคุยรู้เรื่องอยู่ค่ะ อลินดาก็ทำตามกฎของเขานะคะ คือไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ถ่าย ถ่ายข้างนอกนิดเดียวพอเข้าไปข้างในก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเขามีเมื่อเช้านี้เนาะ มีเวลา นิดเดียวเองตอนนั่งกินกาแฟเมื่อเช้าเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วไม่ค่อยมา เวลาเราไลฟ์สดอะไรอย่างงี้เขาก็จะไม่ค่อยมานะคะ เพื่อน stream คุณผู้ชายเดินไปเดินมากันนะอลินดาขออีกนิดนึงมันยังไม่ถึงชั่วโมงเนาะ <laughs> อลินดาก็บอกว่าต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเออถ้าเป็นรุ่นน้องแล้วอลินดาไปเรียกพี่เขาบอกไม่เป็นไรก็ไม่ได้ ไม่ค่อยมา เวลาเราไลฟ์สดอะไรอย่างงี้เขาก็จะไม่ค่อยมานะคะ เพื่อน stream การให้เกียรติกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่เบียร์ที่เข้ามารับชมนะคะอลินดาเพิ่งกลับมาถึงห้องนะคะ วันนี้สายเลยค่ะ เกือบสี่โมงครึ่งแล้วค่ะครูพาค่ะ แค่ฟู คนเยอะมากๆเลยค่ะ <laughs> แล้วอลิดาเพิ่งกลับมาถึงห้องก็ เปิดไลฟ์เลยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปเที่ยว ค่ะครูพานะคะอลินดาขึ้นสายค่ะวันนี้ไม่รู้ตรงกับเพื่อนอ่าคนเพื่อนท่านไหนหรือเปล่าก็เอ่อคุณแฟนเขาอยากดูโขนเนาะถ้าเราเอ่อ ที่แกรนด์พาเลสเราซื้อตั๋ว เอ่อนะคะแล้วก็เอ่อ พื้นที่ที่เอ่อถนนที่คนเดินได้นะคะก็นักท่องเที่ยวก็เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ค่อยมา เวลาเราไลฟ์สดอะไรอย่างงี้เขาก็จะไม่ค่อยมานะคะ เพื่อน stream ก็ต้องใช้เวลาไป ไปไปบ้านเพื่อนด้วยไปไป เวลาขึ้นเพื่อน